สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ ยูก็มาเข้าป่านะคะ มาเข้าป่าเก็บเห็ด วันนี้มีออเดอร์เนี่ยทั้งหมด 5 กิโล แต่เมื่อกี้เข้ามาแล้ว แล้วเจอรถออกมาจากในป่านี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้เห็ด 5 โลหรือเปล่า <laughs> เขาออกมาเนี่ย เขาออกมาเราเข้าไปไง คือเราไม่รู้ไงว่าเขาไปเก็บเห็ดอะไร อาจจะไปเก็บหาเห็ดไอ้มันปูส่วนใหญ่นะ เห็ดเหลืองอะ kantarell จะได้เห็ดไหมเนี่ย ลุ้นลุ้นมากพี่น้อง นี่เลิกงานบ่าย 2เนาะ เลิกงานบ่าย 2แล้วก็กินข้าวมา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในเนาะ ได้สัก 3 โลก็ยังดี <laughs> เลิกงานไงเราทำงานไง คนที่เขาไม่ทำงานเขาก็มีเวลาเก็บไปทั้งวันไง ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนู้นนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องนิดนึง นี่ เข้ามาข้างในนี่ วันนี้มาคนเดียวนะคะ ลุงเลิกงาน 4 โมง ลุงเลิกงาน 4 โมงเย็น แต่ว่ายุเลิกงานบ่าย 2นะคะ อาทิตย์นี้ เข้ากะเช้าเนาะ โอ้ย จะได้เห็ดไหมเนาะ ก็ยังมีให้เก็บอยู่นะนี่ ยังมี ยังมี อันนี้ดอกก็เริ่มโตเนาะ ปีนี้เห็ดขึ้นไม่ค่อยพร้อมกันเลยพี่น้อง เห็ดขึ้นไม่ค่อยพร้อมกัน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ ตรงไหน ตรงนี้ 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 นี่ ตรงนี้ยังไม่เยอะ ต้องเข้าข้างในเนาะ ตรงนี้ยังต้องเข้าข้างใน ต้องรีบเก็บอะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะค่ำไง อยู่ป่าคนเดียวมืดๆก็กลัวเหมือนกันเนาะ นี่ นี่ค่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว ต้องรื้อไม้ออก มันต้องรื้อไม้ออก มันถึงจะเด็ดง่ายนะคะ ขี้หญ้าเต็มเลย ขี้หญ้าเต็มเลยนี่ ดูเป็นกลุ่มเลย โอ้ย เอาไม้ออกก่อน อยู่ข้างในนี่เต็มเลย อุ้ย ข้างนอกนู่น ปาด ไอ้ขึ้นมันก็จะขึ้นเนาะ แต่มันขึ้นโผล่ขึ้นไม่ได้ไงพี่น้อง นี่ดูดิ นี่ ดอกงามงาม มันจะมีรูข้างในนะ ฉีกออกเวลาเราทำความสะอาด เวลาเอาไปประกอบอาหารนะ เผื่อไอ้พวกพยาธิพวกไส้เดือนมันอยู่ข้างในเนี่ย เห็นไหม มันเป็นรูๆ เราต้องเอาออก ฉีกออกแล้วก็ล้าง นี่ค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นี่ ตามซอกตามโขดหินตอนนี้เนาะ ขึ้นละ ไม้ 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 แล้วนู่น อย่างงามอ่ะ อย่างงาม อย่างงาม แสดงว่ารถคันเมื่อกี้นี้คงยังไม่ได้เข้ามาข้างในเก็บเห็ดนี้แน่ๆเลย เขาน่าจะหาเห็ดเหลืองอะเห็ดมันปูกันแน่ๆเลย ถ้าไม่งั้นนะไม่เหลือไว้ให้เราแน่ๆ <laughs> ถ้าเก็บเห็ดอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นเห็ดดำเนาะนี่ ดอกงามเชียว เละแล้ว เละแล้ว นี่ค่ะมานี่อีกมานี่อีก ตามมาตามมา อันนี้เละแล้วพี่น้องเละแล้ว ไม่เอาแล้วดอกมันไม่ค่อยสวยเนาะเอาแต่ดอกสวยๆไปก็พอ ตะกี้เห็นไหนนะ เห็นนี่ไง นี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ โอ้ย ค่อยๆดึงมันเนาะ ชวบชวบชวบ เฮ้ยฝนตก <laughs> ฝนลินลินแล้วพี่น้อง ฝนรินลิน จะได้ไหมล่ะเห็ดวันเนี้ย นี่ อยู่ข้างในนี้เลย แล้วนี่ งามงาม เอ้เราเจอเห็ดมันปูนะคะ นี่ดอกงามๆดอกงามงาม สวยเชียว แต่มันเจอไม่เยอะไง มันเจอไม่ค่อยเยอะ นานๆจะเจอสักที อุ้ย สีสวยสีสวยจัง นี่อีก นี่เห็ดดำเห็ดดำ ค่อยๆดึงมันเนาะ ฟึด ต้องดึงขึ้นทั้งรากเลยนะ ถ้าไม่งั้นมันขาดพี่น้อง นี่ค่อยๆดึง สวยงามพี่น้อง สวยงามน่ากินมาก อยู่กันเป็นกลุ่มๆ แบบนี้ ค่อยๆ ถอนขึ้นเนาะ โอ้ย งามพี่น้อง งามงาม วางก่อน นี่ค่ะ นี่ นี่ไง กำลังขึ้นเต็มเลยนี่ ค่ะ ดำปิดปีอยู่นี่ อุ้ย ดอกมันแก่แล้วพี่น้อง ดูดู แต่ก็ยังกินได้นะ เอาไปอบแห้งเนาะ อบแห้ง นี่อย่างงาม เก็บโยนๆ ไว้เลย ดอกดำปี๋แล้วค่ะ มันสงสัยมันได้น้ำฝนเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกไง ตกหนักเลยแหละ นะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ นี่ไง แถวๆ นี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ โอ้ นี่ไงคะ นี่ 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 เจอแล้วนี่ นี่ อย่างงามพี่น้อง ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกอ ดูดิ เราจะเอากลุ่มนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวคอยลุ้นกันว่ามันจะได้ทั้งกอไหม เพราะว่ามันเด็ดเป็นต้นๆ ไม่ได้ไงคะ เนี่ย โอ้ย อย่างงามอะ ถ้าไม่เก็บวันนี้นี่เสียเลยนะ กลุ่มนี้ ว้าว กี่ดอกเนี่ย โอ้โห 30 20 30 ดอกซะมั้งนี่ งามมาก นี่ดูนี่ ดูนี่ นี่ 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 กลุ่มเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ เอาตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ ขึ้นมาก่อน นี่ค่ะ โอ้ย อย่างงามอะ อย่างงาม อย่างงาม สู้ โอ้ย ต้นสวยมาก ขาอ่อน ขาอ่อนงามดีจัง ยูชอบดูคนเก็บเห็ดนะ เมื่อก่อนนี้เราไม่ได้เก็บเองเนาะ เราก็ดูคนอื่นเขาเก็บ ดูแล้วมันเหมือนแบบว่าได้ผ่อนคลายอะ เหมือนแบบ โอ้ เราได้เดินป่าจริงๆ เราได้ไปเก็บเห็ดกับเขาจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย นี่ ไปรอบๆ เลยค่ะพี่น้อง ตรงนี้นี่คือเยอะ เยอะมาก มันจะขึ้นกันเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเลยแหละ ดู ดู ดูมัน ดูมัน อย่างงาม อย่างงาม ชุบ ดูดิ ข้างในนั้นเต็มเลยพี่น้อง นู่น นู่น อุ้ย เยอะเลยตรงเนี้ย ดีนะ ดีนะที่แบบว่าเดินมาเจอพอดี ถ้าไม่งั้นพลาดเลยนะวันเนี้ย เก็บกองๆ ไว้เลยนะ นั่งตัดขาทีเดียว เดี๋ยวตัดขาไอ้นี่เสร็จ ยูก็จะกลับบ้านเนาะ เพราะว่ามันค่ำแล้วไง มันค่ำแล้ว จะ 6 โมงอยู่แล้วค่ะเนี่ย เอาตรงนี้ก่อน มาดูตรงนี้ นี่ ว้าว ข้างในนี้เต็มเลย เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะคะ เมื่อกี้เห็นข้างในเนี่ยเต็มเลยอะ จะเข้าไปเอาได้ยังไงวะ นี่ไง นี่ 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 เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมนี่ นี่ ดอกเล็กๆ ปล่อยไว้ก่อนเนาะ ดอกเล็กๆ ก็ปล่อยไว้ก่อน กองๆ ไว้ตัดขาทีเดียวพี่น้อง สวัสดีค่ะ นี่ก็เก็บมาได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ ได้ เดี๋ยวให้ดูเนาะ กับกล้อง เห็ดวันนี้ เห็ดวันนี้ นี่ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราต้องรีบเก็บเนาะ นี่ดอกอย่างงามเลย รีบเก็บ มันค่ำแล้วพี่น้อง ตอนนี้ค่ำแล้ว แต่ตอนเย็นนี้ก็มีคนเก็บเห็ดเยอะนะ หลายคนเลย นี่ค่ะ เก็บติดถนนเลย ข้างในก็ยังปล่อยเอาไว้อีกเนาะ ค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้นะคะ ยูก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ต้องบ๊ายบาย